สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกคนสู่ช่องซินแสบาร์โค้ดชีวิตครับวันนี้ผมจะมาพูดถึงดาวที่สำคัญมากๆเลยครับเพราะว่าเป็นดาวที่เป็นที่มาของสุภาษิตนะหรือคำพังเพยนะหรือว่าคำที่พูดติดปากกันนะครับว่าชั่ว7ทีดี7หนนะครับเคยได้ยินคำนี้ไหมผมเชื่อว่าทุกคนเคยได้ยินนะมาจากดาวดวงนี้แหละครับก็คือมฤตยูนั่นเองนะหรือว่าหมายเลข0ครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยศูนย์จะอยู่แต่ละช่องหรือแต่ละตำแหน่งเนี่ยยาวถึง7ปีด้วยกันครับก็เลยเป็นที่มาของคำว่าชั่ว7ทีดี7หนนั่นเองดาวดวงนี้สำคัญมากๆและกำลังจะย้ายในปี 2565 นี้ครับทำให้เกิดเรื่องราวต่างๆมากมายครับแล้วก็จะส่งผลกับพวกเราทุกคนอย่างแน่นอนไปรับฟังกันเลยครับ สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับก่อนที่จะไปฟังกันเนี่ยผมอยากให้คุณลองเช็คดูก่อน ว่าคุณเป็นคนลัคนาราศีกรกฎจริงๆครับเพราะว่าลัคนาราศีไม่เหมือนราศีนะครับถ้าคุณคิดว่าคุณเกิดเดือนกรกฎาคมหรือว่าต้นเดือนสิงหาคมแล้วคุณเป็นคน ลัคนาราศีกรกฎอันนั้นคือผิดนะครับเพราะว่าอาจจะไม่ใช่ก็ได้ครับเราเตรียมเครื่องมือไว้ให้คุณแล้วครับคุณสามารถที่จะเข้าไปที่ LINE ครับเพิ่มเพื่อนทาง LINE @ซินแส ZINZAE ครับแล้วกดที่ปุ่มผูกดวงครับจากนั้นใส่วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดที่เกิดแล้วใส่โค้ด456ครับเพื่อที่จะดูว่าคุณเป็นคนลัคนาราศีกรกฎจริงหรือไม่นะครับเพราะลัคนาราศีนั้นเนี่ยต้องได้มาจากเวลาเกิดครับไม่ได้มาจากวันที่และเดือนเกิดแบบที่เข้าใจกันทั่วไปครับถ้ามั่นใจกันแล้วเรามาฟังกันเลยครับดาวมฤตยูนั้นเนี่ยย้ายเข้ามาในตำแหน่ง 11 นาฬิกานี้นะครับส่งผลตั้งแต่วันที่ 7 กรกฎาคมปี 2565 ไปจนถึงวันที่ 1 ธันวาคมปี 2565 ครับส่งผลกับชาวลัคนาราศีกรกฎในเรื่องของโชคลาภครับแปลว่าถ้าคุณจะมีโชคคุณจะมีแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวเลยครับแล้วก็มาแบบตั้งรับไม่ทันเลยนะแปลว่าอยู่ที่พลังบุญของคุณละนะครับบางคนเนี่ยสะสมพลังบุญมามากนะครับตรงนี้เป็นจังหวะโอกาสที่ได้แบบไม่ได้ตั้งตัวเลยนะครับแล้วก็ได้มาจากกรรมเก่าล้วนๆเลยนะหรือว่าบุญที่สะสมมาครับแปลว่าอะไรครับช่วงนี้ยังพอมีเวลาดูคลิปวันนี้นะครับผมเนี่ยออกคลิปก่อนน่าจะก่อนทุกๆคนแล้วในประเทศไทยนะครับเพื่อเตือนให้ทุกคนที่เป็นแฟนๆช่องของเราเนี่ยได้ทราบก่อนล่วงหน้านะครับแล้วถ้ารู้ว่าตัวเองเป็นคนลัคนาราศีกรกฎนะครับช่วงนี้ไปปฏิบัติธรรมได้ก็ไปเลยครับแล้วใครที่ไปไม่ได้นะครับจะสะสมบุญในด้านอื่นๆนะครับอันนี้เนี่ยไม่ได้หมายถึงแค่ศาสนาพุทธนะครับศาสนาคริสต์ศาสนาอิสลามศาสนาอะไรก็ศาสนานั้นนะครับได้หมดเลยนะครับเป็นการสะสมบุญไว้นะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าดาวย้ายเนี่ยคุณว่าส่งผลกับคนชาวพุทธอย่างเดียวหรือเปล่าครับไม่ใช่นะครับคุณจะเป็นศาสนาอะไรคุณก็เจอดาวย้ายเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าเข้าใจผิดนะครับว่าช่องของเราเนี่ยเป็นช่องที่บอกเล่าเรื่องราวให้กับคนศาสนาพุทธเท่านั้นนะครับจริงๆแล้วเนี่ยผมบอกเล่าเรื่องราวที่เป็นสากลครับคนศาสนาอะไรก็ฟังได้และฟังดีด้วยนะครับ ก็เอาเป็นว่านี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับขอให้คุณได้ประโยชน์จากดาวมฤตยูครับถ้าพูดแค่นี้เนี่ยมันก็คงน้อยเกินไปนะครับสำหรับช่องแบบเรานะเราเจาะลึกกันแบบเฉพาะบุคคลนะครับเพราะฉะนั้นผมจะพูดถึงตำแหน่ง 11 นาฬิกาเพิ่มขึ้นนิดนึงครับถ้าคุณเข้าไปผูกดวงเรียบร้อยแล้วเนี่ยคุณจะเห็นวงกลมนะครับที่เป็นบาร์โค้ดชีวิตของคุณครับตรงกลางเนี่ยจะมีคำว่าลัคนาราศีกรกฎมีสัญลักษณ์รูปปูเป็นสีทองเลยนะครับให้คุณมองไปที่ช่อง 11 นาฬิกาครับช่องนี้แหละครับเป็นช่องที่ดาวมฤตยูเนี่ยจะเดินเข้ามานะครับแต่มันจะเดินมาในวงนอกสุดนะครับให้เรามองไปที่วงในครับวงในเนี่ยเราเรียกว่าดาวจริงครับในดาวจริงนี้นะครับถ้าเรามีเลขอะไรมันหมายถึงดาวที่จะมาเจอกับดาวมฤตยูครับผมจะเริ่มตั้งแต่เลข0ก่อนเลยนะครับถ้า0มาเจอกับ0แบบนี้เรียกว่าเกิดคู่00ขึ้นครับเมื่อเกิดคู่00แบบนี้เนี่ยนะครับแปลว่าคู่นักประดิษฐ์ครับความหมายของเขานะครับก็คือว่าโชคลาภนี้มาแบบที่คุณไม่คาดคิดครับหรือว่าคุณเนี่ยไม่ได้ออกไปหานะอารมณ์เหมือนกับคุณเขียนจดหมายอะไรชิงโชคไว้นะแล้วคุณก็ไม่ได้ไปสนใจแล้วคุณก็ลืมมันไปเลยนะครับแต่ปรากฏว่ามีโทรศัพท์หรือว่ามีคนแจ้งมานะครับว่าคุณได้รับรางวัลอะไรแบบนี้นะครับคือมาแบบที่คุณอยู่เงียบๆอยู่กับบ้านอยู่ที่ที่ของคุณน่ะแล้วก็ได้มานะครับแบบนั้นถ้ามีเลข1นะครับแบบนั้นจะเป็นเลข01ครับ0110เนี่ยแปลว่าคู่ปิดทองหลังพระครับหมายความว่าโชคลาภครั้งนี้เนี่ยมาแบบที่คุณเองเนี่ยไม่ได้ไปออกหน้าครับเป็นการทำงานอยู่เบื้องหลังครับเป็นการทำแบบไม่ได้เสนอตัวนะหรือเป็นการช่วยเหลือคนอื่นนะโดยที่ไม่ได้ออกหน้าออกตานะแต่ว่าได้รับเงินหรือว่าได้รับโชคมาแบบไม่ทันตั้งตัวนั่นเองครับถ้าเป็นเลข2ครับ0220แปลว่าคู่ใจอ่อนครับโชคลาภในครั้งนี้เนี่ยมาจากความใจดีความเมตตาความเห็นอกเห็นใจของคุณครับนะเพราะฉะนั้นถ้าคุณช่วยเหลือใครเอาไว้นะครับสิ่งนั้นเนี่ยกำลังจะมาตอบแทนคุณแล้วครับเช่นคุณอาจจะเคยช่วยใครสักคนผมเคยฟังนะครับเลสลี่จางนะครับผมว่าทุกคนน่าจะเคยรู้จักนะหรือว่าไม่รู้จักหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับเป็นดาราฮ่องกงครับมีชื่อเสียงเลยแต่ปัจจุบันเสียชีวิตไปแล้วนะครับเขาเนี่ยเคยตอบแทนนะครับบุญคุณคนที่เคยให้เงินเขาครับเพียงแค่20เหรียญเท่านั้นนะครับด้วยการที่ซื้อบ้านให้1หลังครับอารมณ์ประมาณอย่างเงี้ยคุณเคยทำดีเอาไว้คุณเคยช่วยคนไว้แล้วคนนั้นเนี่ยเขาได้ดิบได้ดีนะแต่เขาไม่ลืมบุญคุณคุณนะครับแล้วเขาก็กลับมาช่วยเหลือคุณนั่นเองอารมณ์แบบนี้นะครับถ้าเป็นเลข3ครับ0330เนี่ยแปลว่าคู่เจ้าอารมณ์ครับโชคลาภของคุณในครั้งนี้นะครับมาจากการที่คุณเนี่ยได้ทำอะไรลงไปโดยที่ไม่ได้คาดคิดครับหรือทำโดยที่คุณเองเนี่ยก็ไม่ได้ตั้งใจหรือไม่ได้วางแผนมาก่อนนะครับแต่ทำไปด้วยอารมณ์นะแต่มันเกิดกลายเป็นผลดีขึ้นมาแทนนะครับแบบนี้ดีไหมครับดีสิครับนะถ้าไม่เอาก็มาให้ผมได้นะครับนะผมยินดีรับแล้วไปทำบุญต่ออะไรเงี้ยนะครับนะพูดเล่นนะครับถ้าเป็นเลข4ครับก็จะเป็น0เจอกับ4ครับเป็น 0440 แบบนี้เนี่ยเราเรียกว่าคู่นักสืบครับโชคลาภในครั้งนี้เนี่ยมาจากการที่คุณเนี่ยอาจจะไปทำอะไรลับๆนะครับไปช่วยแก้ไขปัญหานะครับหรือว่าไปสื่อสารนะไป ล่วงรู้ในสิ่งที่คนอื่นเขาไม่รู้แล้วคุณก็ไปบอกไปสอนไปช่วยนะให้มันเกิดการ คลี่คลายได้นะครับแบบนั้นนะถ้าเป็นเลข5ครับก็คือคู่05นะ0550เนี่ยก็คือคู่เก่งเรื่องยากครับสำหรับเลขคู่นี้นะครับแล้วมาช่องนี้เนี่ยก็แปลว่าโชคลาภของคุณเนี่ยมาจากความสามารถของคุณในสิ่งที่คนอื่นทำไม่ได้ครับเป็นคุณเท่านั้นที่ทำได้นะแล้วก็ส่งผลให้คุณเนี่ยได้รับโชคได้รับลาภก้อนนี้นั่นเองครับสำหรับเลข6นะครับถ้าคุณมี0มาเจอกับ6แบบนี้เนี่ยเราเรียกว่าคู่เงินรั่วครับนะก็คุณจะได้รับโชคลาภก็จริงครับแต่โชคลาภในครั้งนี้เนี่ยก็มีที่ไปของมันรออยู่แล้วนั่นเองนะครับแปลว่าเงินที่ได้มานะครับก็มีรายจ่ายอะไรที่รออยู่นะครับมันเป็นคู่เงินรั่วนะครับมันก็ต้องออกไปอย่างแน่นอนนะก็ขอให้ได้มามากกว่าจ่ายออกไปก็แล้วกันนะครับต่อไปครับเลข7ครับ7เมื่อ0มาเจอนะครับก็คือคู่07ครับ0770เนี่ยแปลว่าคู่วิตกกังวลครับความวิตกกังวลในครั้งนี้เนี่ยนะครับเครียดไปคิดมากไปก็ไม่มีประโยชน์ครับนะเดี๋ยวถึงเวลามันจะได้มันได้มาเองครับอย่าไปเครียดมากอย่าไปคาดหวังกับมันมากครับนะอันนี้ก็บอกไว้ก่อนนะครับอันนี้เพราะว่าคุณอาจจะมีความเครียดความกังวลมากยิ่งขึ้นนะครับในช่วงเวลาแบบนี้ต่อไปนะครับก็คือเลข8ครับ8เจอกับ0นะครับเป็น08แบบนี้เนี่ยแปลว่าคู่คิดการใหญ่ครับคุณกำลังวางแผนในบางสิ่งบางอย่างครับคุณกำลังที่จะทำในเรื่องที่ท้าทายความสามารถของคุณเองที่คุณตั้งเป้าหมายไว้ค่อนข้างสูงครับและคุณก็คิดว่าถ้าคุณทำสำเร็จแล้วเนี่ยคุณจะไม่ต้องทำงานอีกเลยหรือว่าโชคลาภในครั้งนี้เนี่ยทำให้คุณสบายไปอีกยาวเลยนะครับก็ขอให้คุณทำสำเร็จอย่างที่ตั้งใจไว้นะครับสุดท้ายเป็นเลข9ครับถ้า0มาเจอ9นะครับเป็น09แบบนี้เนี่ยเราเรียกว่าคู่เหนือธรรมชาติครับสิ่งที่คุณทำหรือเรื่องที่คุณกำลังคิดอยู่นะครับนำพาโชคลาภมาให้แบบไม่ใช่เรื่องปกติทั่วไปนะเป็นเรื่องที่เหนือธรรมชาติอาจจะเป็นจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้คุณอาจจะไปขอพรนะครับหรือว่าคุณอาจจะไปทำการบนนะแล้วก็ได้รับการลัดคิวขึ้นมาก่อนนะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับก็ยังไงก็อย่าลืมไปแก้บนแล้วกันนะครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าศาสนาอื่นมีการบนไหมนะครับเขาก็เรียกว่าขออ้อนวอนใช่ไหมก็ถ้าได้นะครับในสิ่งที่ต้องการแล้วเนี่ยก็เอาไปแบ่งปันนะหรือว่าผมไม่รู้แหละอาจจะมีวิธีในการแบ่งปันตามหลักศาสนาแต่ละศาสนานะครับก็ขออนุโมทนาบุญด้วยขอดีใจกับบุญนั้นๆด้วยนะครับยังไงก็ขอให้ทุกคนนะครับตั้งสติแล้วพร้อมที่จะรับกับดวงดาวที่มันเข้ามานี้นะครับมฤตยูที่จะเข้ามานี้นะรวมไปถึงใครที่ยังไม่แน่ใจนะครับหรือว่าฟังมาถึงตรงนี้แล้วก็งงนะครับเลขอะไรวะพูดอะไรไม่รู้เรื่องเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ <laughs> ใจเย็นก่อนนะครับอย่าเพิ่งคอมเมนต์มาด่านะครับก็ไปที่ LINE ครับแล้วก็ไปเพิ่มเพื่อนครับแล้วก็ใส่แอดนะแอดเหมือนแอดอีเมลแล้วก็ใส่ ZINZAE E นะครับซินแสแล้วก็กดเลยครับจะเห็นซินแสบาร์โค้ดชีวิตคุณก็ add เพิ่มเพื่อนพอเพิ่มเพื่อนแล้วนะครับคุณก็เข้าไปครับกดผูกดวงครับใส่วันที่เดือนปีเวลาสถานที่เกิดและอย่าลืมใส่456ครับเป็นโค้ดที่จะช่วยให้คุณได้เริ่มต้นใช้งานได้ฟรี30วันครับครบ30วันแล้วไม่ต้องกังวลนะครับระบบเนี่ยไม่ได้มีการเก็บข้อมูลส่วนตัวเพราะฉะนั้นไปตัดเงินคุณไม่ได้ครับไปตัดเงินจากเครือข่ายโทรศัพท์ที่คุณใช้ก็ไม่ได้ด้วยนะครับเพราะว่าระบบเราเนี่ยมีคนใช้อยู่แล้วทั่วโลกครับผมเองเนี่ยไม่ได้มี power พอที่ไป connect กับเครือข่ายโทรศัพท์ทั่วโลกได้นะครับเรามีคนใช้แล้วมากกว่า 130,000 คนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณใช้ไปเถอะครับเราทำขึ้นมาให้กับแฟนๆช่อง YouTube ของเรานั่นเองนะครับสังเกตไหมครับว่าจำนวน Subscribe ในช่องเนี่ยนะครับน้อยกว่าจำนวนผู้ใช้งานในระบบซินแสนะครับแปลว่ายังมีอีกหลายท่านเลยนะครับที่ดูช่องของเราแล้วยังไม่ได้กด Subscribe และยังไม่ได้กดกระดิ่งนะครับก็อย่าลืมกดด้วยนะครับฝากกดด้วยผมจะได้มีกำลังใจทีมงานผมก็มีกำลังใจด้วยนะครับซินแสบาร์โค้ดชีวิตใช้ได้สติแชร์ได้สตังค์ครับ
ซินแสบาร์โค้ดชีวิตแอปพลิเคชันที่จะช่วยให้คุณมีสติมากขึ้น ด้วยศาสตร์แห่งดวงดาว บวกกับเลขประจำตัวของแต่ละบุคคล ซึ่งทุกคนจะมีเลขที่ไม่ซ้ำกัน ระบบจะทำการแจ้งเตือนผ่านไลน์บอกเล่าเรื่องราวผ่านบาร์โค้ดชีวิตที่อาจจะเกิดขึ้นในระยะสั้นหรือยาว พร้อมคำแนะนำจากซินแส เพื่อให้คุณสามารถแก้ไข ป้องกัน ตั้งรับ และวางแผนชีวิตได้อย่างมีสติด้วยความไม่ประมาท ซินแสบาร์โค้ดชีวิตเชื่อถือได้หรือไม่ ซินแสบาร์โค้ดชีวิตใช้ข้อมูลทางด้านโหราศาสตร์จากสถิติกว่า 10 ปี เพื่อใช้ในการประมวลผลบาร์โค้ดชีวิตแบบเฉพาะบุคคล เมื่อเกิดปฏิกิริยากับตัวเลขในบาร์โค้ดชีวิตของเรา ซินแสบาร์โค้ดชีวิตจะทำการแจ้งเตือนสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา ซินแสบาร์โค้ดชีวิตปลอดภัยมากน้อยแค่ไหน ปลอดภัย 100% เพราะไม่ต้องกรอกข้อมูลส่วนตัว บัตรประชาชน หรือบัญชีธนาคาร จึงมีความปลอดภัยสูง และมีความเป็นส่วนตัว ขั้นตอนการใช้งาน เพียงแค่เปิดแอปพลิเคชัน Line ไปที่เพิ่มเพื่อน add ไลน์เมื่อเข้าสู่หน้า Line ซินแสบาร์โค้ดชีวิต แล้วคลิกลงทะเบียนใช้งานครั้งแรก เพื่อทำการสมัครสมาชิก วิธีการสมัครง่ายๆ เมื่อเข้าสู่หน้าสมาชิกแล้ว ให้กรอกข้อมูล วัน เดือน ปีเกิด ที่สำคัญต้องกรอกเวลาเกิดให้ตรง หรือใกล้เคียงมากที่สุด เพื่อให้การคำนวณบาร์โค้ดชีวิตของคุณแม่นยำ หากมีโค้ดเชิญ กรอกโค้ดซินแสที่ได้รับ เพื่อทดลองใช้งานฟรี 30 วัน เพียงเท่านี้คุณก็สามารถใช้งานซินแสบาร์โค้ดชีวิต พร้อมอ่านบทวิเคราะห์ต่างๆ ภายในแอป หลังมีการแจ้งเตือนดาวย้าย add เลยเพื่อทดลองใช้งานฟรี 30 วัน ซินแสบาร์โค้ดชีวิตให้คุณมีสติไปกับเรา